น้ำมันควรอยู่จ้ะ น้องคนนี้ก็แบบว่าเฮ็ดหยังบ่ถูกคือกันบ่ว่ามันมันเป็นตาย้านเนาะ ที่จริงอ่ะไฟฟ้าน่าจะมาเร็วแน่นอนมันอันตราย
อืม ไม่สูงเนาะ
แม่นไหม้สูงแล้วก็พอแต่ลุกไหม้จังซี่สายไฟมันก็ตกลงมาน้องคิดมึง แล้วก็เป็นดูปัญหาน่ะน่าจะแก้ให้มันขาดไปเลยมันเป็นดูแฮงแล้วก็อันตรายเลยเนาะ ก็คิดมันก็แม่นสมมุติว่ามันมาถึงหลังคาแล้วมันจะบ่ไหม้ตึกตัวบ่เฮาถามตัวเนี่ย
ไม่ดิ
แม่นเป็นดูแฮงตั้งแต่เฮามาอยู่น่ะหลายรอบแล้ว แต่ว่ามื้อวันจันทร์น่ะกับมื้อนี้น่ะคือมันรุนแรงรุนแรงกว่ากว่าที่ผ่านมาแต่กี้มันจะเป็นแบบนี้หน่อยแม่นบ่
อืม สะเก็ดแป๊บๆใช่ไหม
แม่นแต่ว่าอันนี้มันลุกแบบลุกใหม่เลย
เป็นมาหลายปีแล้วไงพี่
ฮะ
หลายปีปีปีสองปีแล้วเนาะ
อืมพี่มาอยู่ได้สองปีล่ะแต่ว่าหม้องนี้อะเป็นดูแฮง เพราะหยังสายไฟมันหลายสายไฟหลายบ่พอเห็นบ่ป้ายสามอันสี่อันนี่เห็นบ่มันจะมาบังเพื่อ ในความคิดเฮาได
อืม
บ้านเฮาก็อยู่ไกลกว่าหมู่